สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชาดกเรื่องหนึ่งนะคะเอ่อชื่อว่าวิสวันตชาดกค่ะ เป็นเรื่องที่มาจากอรรถกถาชาดกเลยนะคะ สะท้อนเรื่องความสำคัญของการยึดมั่นในหลักการไม่คืนคำประมาณนั้นค่ะ
ครับผมก็คือไม่รับคืนสิ่งที่ตัวเองสละไปแล้ว
ใช่ค่ะ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าเรื่องราวเป็นยังไง มีใครเกี่ยวข้องบ้าง แล้วก็แก่นคิดสำคัญคืออะไรนะคะ เริ่มจากเหตุการณ์ในสมัยพุทธกาลก่อนเลยเอ่อมีเรื่องเกี่ยวกับพระสารีบุตรค่ะ
อืม ครับ
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านฉันอาหารว่างนะคะ ที่ทำจากแป้ง ซึ่งจริงๆเขาเตรียมไว้ให้ศิษย์ท่าน สัทธิวิหาริก แต่ศิษย์กลับมาช้า
ครับ
พอศิษย์กลับมาถึง พระเถระก็บอกตรงๆเลยค่ะว่า เออ เราฉันส่วนของเธอไปแล้วนะ
และศิษย์ว่าไงครับ
ศิษย์ก็ตอบแบบซื่อๆเลยนะคะว่า โอ้ ของอร่อยใครๆก็ชอบนี่ครับ
อ้าวคำตอบนี้เอง
ใช่เลยค่ะคำพูดนี้แหละค่ะทำให้พระสารีบุตรรู้สึกเอ่อสลดใจมากเลย ท่านคิดว่าเอ๊ะการที่เราฉันไปนี่ทำให้ศิษย์เสียใจหรือเปล่า ก็เลยแบบตั้งปณิธานเลยค่ะ เด็ดเดี่ยวมาก ว่าจะไม่ฉันอาหารที่ทำจากแป้งแบบนี้อีกเลยตลอดชีวิต
โห เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากนะครับ จากเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเล็กน้อย
จริงค่ะ แล้วเรื่องนี้ก็เอ่อเป็นที่รู้กันในหมู่สงฆ์นะคะ ท่านก็เอาไปคุยกัน
ครับ แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงทราบเรื่องที่ภิกษุคุยกันนี้เอง พระองค์ก็เลยตรัสว่า อืม สารีบุตรเนี่ยไม่ใช่แค่ชาตินี้นะ แม้แต่ในอดีตชาติก็เป็นคนมีใจมั่นคงแบบนี้แหละ คือยอมสละชีวิตได้ แต่ไม่ยอมรับคืนสิ่งที่ตัวเองทิ้งไปแล้ว
โอ้โห
ครับ พระองค์ก็เลยทรงนำเรื่องในอดีตชาติ หรือชาดกเรื่องวิสวันตชาดกนี่แหละครับ มาเล่าให้ฟัง
น่าสนใจมากเลยค่ะว่า หลักการนี้มันฝังรากลึกมานานขนาดนั้น แล้วเรื่องในชาดกเป็นยังไงต่อคะ
ครับ ในอดีตชาติ พระโพธิสัตว์ หรือก็คือพระพุทธเจ้าในชาติก่อนๆนะครับ ท่านเกิดเป็นหมอรักษาพิษงู เก่งมาก อยู่ที่เมืองพาราณสี
ค่ะ
ทีนี้ก็มีชาวบ้านคนหนึ่ง โดนงูกัด ญาติญาติก็ตกใจ รีบพามาหาท่านหมอโพธิสัตว์นี่แหละครับ
แล้วท่านหมอเสนอวิธีรักษายังไงบ้างคะ
ท่านก็เสนอทางเลือกสองทางนะครับ คือ หนึ่ง ใช้ยาพอก แล้วก็ร่ายมนต์ถอนพิษไปตามปกติ
ค่ะ
หรือ สอง อันนี้พิเศษหน่อย คือเรียกงูตัวที่กัดนั่นแหละ ให้กลับมาดูดพิษตัวเองคืนไป
โอ้โหมีแบบนี้ด้วยเหรอคะ แล้วญาติเขาเลือกว่าไงคะ
ญาติญาติเขาเลือกวิธีที่สองครับ อยากให้เรียกงูมาดูดพิษคืน
เลือกวิธีที่ดู อืม น่าทึ่งกว่านะคะ แล้วเป็นไปตามนั้นไหมคะ เรียกมาได้ไหมคะ
เรียกมาได้ครับ หมอก็ทำพิธี งูก็มาตามคำเรียกนะ ยอมรับด้วยว่ากัดจริง
อ้าว ยอมรับด้วย
แต่พอหมอบอกว่า อ่ะ งั้นดูดพิษคืนไปสิ งูกลับปฏิเสธเสียงแข็งเลยครับ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
งูบอกว่า พิษที่เราคายออกไปแล้วเนี่ย เราไม่เคยดูดกลับคืนเลย คือเหมือนเป็นกฎเหล็กของตัวเองเลยครับ
โห มีหลักการขนาดนั้นเลย แล้วหมอทำไงต่อคะ งูไม่ยอมทำตาม
หมอก็ต้องขู่สิครับ บอกว่าถ้าไม่ยอมดูดพิษคืนนะ จะจับโยนเข้ากองไฟเลย
แรงเหมือนกันนะฮะ
ครับ แต่งูยิ่งเด็ดเดี่ยวกว่าเดิมอีกครับ ตอบกลับมาเป็นคาถาเลย คาถาว่าทิรัตถุตังวิสังวันตัง เอ่อ ความหมายก็คือว่า พิษที่เราคายทิ้งไปแล้วเนี่ย มันน่ารังเกียจนัก การจะต้องกลับไปดูดไอ้ของที่น่ารังเกียจนั้นคืนมาเพื่อรอดชีวิตเนี่ย ให้เราตายเสียอย่างดีกว่า มะตัมเมชีวิตาวรัง คือยอมตายดีกว่าผิดหลักการตัวเองว่างั้นเถอะครับ
สุดยอดเลยค่ะ เป็นหลักการที่แบบ โหยอมตายดีกว่าผิดคำมั่นสัญญาในใจตัวเอง แล้วสุดท้ายเรื่องจบยังไงคะ งูต้องเข้ากองไฟไหมคะ
งูก็เลือกที่จะเลื้อยเข้ากล่องไฟจริง ๆ ครับ คือเตรียมใจตายเลย
ฮะ จริงเหรอคะ
แต่ว่าพระโพธิสัตว์ที่เป็นหมอเนี่ยท่านห้ามไว้ทันครับ
อ๋อเขายังชั่วหน่อย
ครับ แล้วท่านก็กลับไปใช้วิธีแรก คือใช้ยาใช้มนต์รักษาชายคนนั้นจนหายดี
ค่ะ
ส่วนงูท่านก็สอน ให้ศีล ให้ตั้งมั่นในความไม่เบียดเบียนใครอีก แล้วก็ปล่อยไป การกระทำของงูครั้งนั้นนะครับ มันแสดงถึงความซื่อตรงต่อหลักการมากๆ ไม่ใช่แค่คำพูดกับคนอื่นนะ แต่มันคือสัจจะกับสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจสละไปแล้วจริง ๆ
แล้วตอนท้ายพระพุทธเจ้าท่านสรุปเชื่อมโยงกับพระสารีบุตรยังไงคะ
พระองค์ก็ทรงเฉลยเลยครับ ชี้ชัดๆเลยว่า งูในชาดกเรื่องนั้นน่ะก็คือพระสารีบุตรในอดีตชาตินั่นเอง
อ๋อ
ครับ ส่วนหมอผู้รักษาก็คือตัวพระองค์เอง เราตถาคตในอดีตชาติ การกระทำของงูก็คือสิ่งที่สะท้อนคุณลักษณะของพระสารีบุตรในปัจจุบันชาติ ที่ไม่ยอมรับคืนสิ่งที่สละไปแล้ว ซึ่งมันก็เทียบเคียงได้กับการที่ท่านไม่ยอมกลับไปฉันอาหารชนิดนั้นอีก หลังจากตั้งปณิธานไปแล้วนะครับ
อืม
มันแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าเรื่องจะดูเล็กน้อยในสายตาคนอื่น อย่างเรื่องอาหาร หรือเรื่องใหญ่มากอย่างเรื่องชีวิต หลักการของการไม่คืนคำไม่หวนกลับไปหาสิ่งที่สละแล้วเนี่ย มันสำคัญเท่ากันสำหรับท่าน
สรุปก็คือ แก่นสำคัญจริง ๆ คือความหนักแน่น มั่นคงในหลักการในสัจจะของตัวเองนะคะ ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ พอตัดสินใจสละหรือทิ้งอะไรไปแล้ว ก็จะไม่หวนกลับไปยึดถือสิ่งนั้นอีก เหมือนพิษที่งูคายแล้วไม่ยอมกลืน หรืออาหารที่พระสารีบุตรตั้งใจเลิกฉันแล้วก็คือเลิกเลย
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ และเรื่องนี้ก็น่าจะทิ้งประเด็นให้เราคิดต่อนะครับ คือในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะเอ่อผ่อนปรนหรือว่าหาเหตุผลให้ตัวเองกลับคำได้ง่าย ๆ ใช่ไหมครับ
ก็จริงค่ะ
แต่ทีนี้มุมมองที่ชาดกเรื่องนี้นำเสนอเนี่ยความเด็ดขาดในการตัดสินใจ การสละ การยึดมั่นในหลักการ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรือว่าต้องแลกด้วยชีวิตแบบงูเนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับคุณค่าของการรักษาความสัตย์ต่อตัวเองบ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ ก็น่าจะเป็นแง่มุมที่เราลองนำไปพิจารณาดูได้นะครับผม